จ้าพี่น้อง ทางแยกซ้ายมือไปนี่น่าจะเป็น Richtung อัลลุแซมเนาะ ไปหมู่บ้านอัลลุแซมค่ะ หมู่บ้านนี่ก็รู้สึกว่าจะมีวัดพุทธนี่แหละจ้ะ แต่ว่าเป็นวัดของประชาชนคนลาวเพิ่นค่ะ เป็นจ้ะ จากพระก็มาจากประเทศลาวค่ะ อือฮึ ก็เคยมาเที่ยวเทื่อหนึ่งค่ะ จ้ะ ก็นั่นอยู่ อันญาติโยมเพิ่นก็หลายเติบอยู่ เต็มพุ้นละค่ะ อือฮึ โอ้ คุณเจมส์ เฮาสิไปไส เลี้ยวขวาบ่ บ่เลี้ยว โอ้ ขับช้าๆ ได้คุณเจมส์ ข้อยบ่อยากเห็นรถคันนั้นแหม อะไรวะ เออ <laughs> ค่ะ หมู่บ้านต่างๆ ข้างทางค่ะ อันนี้หมู่บ้านหยังคุณเจมส์ อะไรวะ หมู่บ้านไรลิงเอน <laughs> หมู่บ้านไรลิงเอน เลี้ยวขวาลงไปจังหวัดวัลดอร์ฟค่ะ อือฮึ จังหวัดวัลดอร์ฟค่ะ ติดไฟแดง จึ๊บ